เชิญท่าน Sasinan ธรรมนิธินันท์ครับ เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 เขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะวันนี้มีเรื่องหารือปัญหาประชาชนในพื้นที่ทั้งหมด3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเป็นปัญหาของเรื่องน้ำเสียบริเวณคลอง2สายใต้ค่ะบริเวณท้ายซอยพหลโยธิน58หรือว่าซอยแอนเน็กซ์นะคะตรงนี้ที่ฉันลงพื้นที่แล้วก็พบว่าบริเวณคลอง2เนี่ยเป็นจุดรับน้ำจากคลองในชุมชนแอนเน็กซ์นะคะน้ำรับมาจากฝั่งถนนพหลโยธินทอดหนึ่งนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็มาจากบริเวณเทศบาลนครคูคตค่ะมีน้ำเสียสองฝั่งเนี่ยไหลมากองรวมกันตรงบริเวณคลองสองส่งผลให้น้ำเสียรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นค่ะบ้านเรือนที่อยู่ตรงนั้นในอาศัยอยู่แทบไม่ได้นะคะฝากท่านประธานไปยังสำนักระบายน้ำกทมและเทศบาลตำบลคูคตลงพื้นที่ร่วมกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องที่2เป็นปัญหาเรื่องไฟส่องสว่างบนบริเวณถนนสุขาภิบาล5ค่ะเรื่องนี้ดิฉันเองแล้วก็ท่านภูริวัฒน์นะคะสสสายไหมอีกคนนึงเนี่ยได้นำเรื่องเข้าสภาหลายครั้งมากๆแต่ก็ยังไม่รับการแก้ไขปัญหาค่ะตรงนี้พอมีไฟส่องสว่างแค่ฝั่งเดียวทำให้ถนนมืดมากๆเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งไม่กี่วันมานี้ก็เกิดอุบัติเหตุใหญ่เหมือนกันค่ะก็อยากฝากทางการไฟฟ้านครหลวงนะคะให้เข้ามาดูปัญหาตรงนี้นะคะติดตั้งไฟให้มีความสว่างมากขึ้นนะคะก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะเรื่องที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุในชุมชนพูนทรัพย์ซอยเพิ่มสิน18ค่ะดิฉันและทีมงานได้ลงพื้นที่ด้วยกันนะคะแล้วก็ทำหนังสือไปถึงกระทรวงพม.นะคะเพื่อจะรับเงินซ่อมแซมบ้านค่ะจนปัจจุบันนะคะผ่านมาตั้งแต่ 14 มีนา 67 ก็ยังไม่รับการช่วยเหลือค่ะก็อยากฝากไปยังพม.ค่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยล้มไปหลายรอบแล้วนะคะการเดินทางการเข้าบ้านก็ลำบากมากๆค่ะอยากให้มีการ ช่วย support ในเรื่องตรงนี้ด้วยค่ะสุดท้ายค่ะท่านประธานค่ะวันนี้ตอนเช้ามีกลุ่มประชาชนที่เรียกว่ากลุ่มนิรโทษกรรมประชาชนค่ะได้มายื่นหนังสือในบริเวณหน้ารัฐสภาค่ะดิฉันก็อยากจะฝากไปยังท่านสมาชิกทุกพรรคการเมืองทุกท่านนะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะว่าการนิรโทษกรรมนะคะเป็นก้าวแรกของทางออกนะคะแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ดีที่สุดในยุคในช่วงนี้นะคะคาดหวังว่าในอาทิตย์ถัดไปนะคะจะมีการนำร่างกฎหมายทั้ง4ฉบับนะคะเข้าสู่สภาในเร็ววันนี้เพื่อแก้ปัญหาให้กับประเทศไทยในปัจจุบันขอบคุณมากค่ะท่านประธาน